อยากจะกินผลดีแห่งแผ่นดิน อยากจะมีชีวิตที่ปลูกอะไรก็ลงทุนอะไรก็จำเริญงอกงาม อยากจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ มาดูพระคัมภีร์ข้อนี้ครับ พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ ในอิสยาห์บทที่1ข้อ19บอกว่าถ้าเจ้าเต็มใจจะเชื่อฟังเจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน เต็มใจจะเชื่อฟังจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน การเชื่อฟังเป็นเคล็ดลับจริงๆ การเชื่อฟังถูกเขียนไว้ในพระคัมภีร์เลยนะครับ ว่าเมื่อเชื่อฟังเต็มใจด้วยนะที่จะเชื่อฟังเนี่ยจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดินนั่นหมายความว่าแผ่นดินมีพืชผลมีอะไรต่ออะไรที่เป็นผลที่ดีนะครับ เราจะได้กินเราจะได้ใช้เราจะได้มีชีวิตที่เสวยสุขกับสิ่งเหล่านั้น เราจะได้มีความสุขกับสิ่งเหล่านั้น กินผลดีเมื่อเชื่อฟังพระเจ้า โอ้ ถ้าไม่เชื่อฟังนะครับ ก็เหมือนกับย้อนนึกไปนะครับในพระคัมภีร์เดิมนะครับ อาดัมกับเอวาไม่เชื่อฟังพระเจ้าเขาไปกินผลไม้ที่พระเจ้าห้ามไว้ความบาปก็เกิดขึ้น เมื่อเราไม่เชื่อฟังพระเจ้าการดำเนินชีวิตของเราก็ไม่ถูกต้องเราดำเนินชีวิตไปในความบาปในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นเองต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะเชื่อฟังพระเจ้าไหมขอพระเจ้าช่วยเราจริงๆนะครับที่เราจะเชื่อฟังพระเจ้าตลอดเชื่อชีวิตของเรา ที่เราจะเชื่อฟังพระเจ้าในการดำเนินชีวิตในการติดตามพระองค์ ในการที่เราจะแสวงหาพระองค์ด้วยใจที่เชื่อฟังพระองค์ ในพระคัมภีร์นะครับ เรื่องการเชื่อฟังเรื่องการถ่อมใจ เชื่อฟังพระเจ้า แล้วเราจะรู้ได้ไงพระเจ้ามีน้ำพระทัยในชีวิตของเราอย่างไร อ่านพระคัมภีร์ครับถึงจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น อธิษฐานนะครับรู้จักพระเจ้ามากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระองค์ด้วยการอธิษฐาน ด้วยการที่เราใช้เวลาอย่างมีคุณภาพในการอ่านพระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยวในการอธิษฐาน และในการที่เราไปโบสถ์เข้าร่วมกลุ่มเซลล์นะครับหรือกลุ่มแคร์ก็ทำให้เรารู้จักพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้น ถ่อมใจลงแล้วเชื่อฟังพระเจ้า แล้วจะได้รับผลดีจากแผ่นดินเราจะได้กินผลดี จากแผ่นดิน จากการที่เราได้ทำบางสิ่งบางอย่าง เราชีวิตของเราจะเกิดผลเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ